วันนี้เราจะมาเปิดกล่องที่คนดูสร้างให้กันนะครับ ขอ Print Stream M4A1 ได้ไหม M4A1 M4 เฮ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับวิดีโอเปิดกล่อง CS2 นะโดโคตรเดือดนะครับนะอยู่กับ Skin Club อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องที่คนดูสร้างให้กันนะครับ แต่วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย Skin.Club นะครับผม Skin.Club เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวข้องกับ Skin CS2 ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย เริ่มใช้เว็บ Skin.Club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 7%ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ Skin.Club เนี่ยจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถเปิดกล่องที่คนอื่นสร้างไว้ได้นะครับคือไม่ได้จำเป็นจะต้องเปิดแค่กล่องของเว็บอย่างเดียวนะครับนี่เลยถ้าเรามาตรงนี้แล้วเรา search ว่า NXZ เนี่ยโอ้โหนี่เลยนะครับคนดูสร้างกล่องไว้ให้เราเต็มเลยนะครับนะขอบคุณมากเลยนะครับ NXZ Print 20 Win นะครับ King Boy Buyback Cooldown นะครับนะมีโอกาสได้ Print Stream นะครับทั้ง M4A1 แล้วก็ Op นะครับโคตรเดือดนะกล่องแรกนี่ราคา 15 นะเปิดสัก2กล่องก่อนแล้วกันนะครับ มาขอ Print Stream M4A1 ได้ไหม M4A1 เท่านั้นครับ M4A1 M4 เฮ้ย ออก ไอ้เหี้ย กล่องแรกมาเลย M4A1S ครับ Print Stream ครับ โอ้โห ของจริงเหี้ยขอแล้วมาจริงครับ มาอีกสักรอบครับ Print 20 Win ครับ มาครับ M4A1 Print Stream ต้องมาอีกกระบอกแล้ว โอ้โห โลภจัด เฮ้ย เกือบไป ไอ้เหี้ย 3% ออกครับ โคตรเดือด วันนี้เปิดมาก็ดีเลยนะ ช่วงนี้ดวงเดือดนะครับ มา NXZ Forevermore ครับ โดยคุณ Flux Flex นะครับ กล่องราคาถูกนะ อ่ะ 3 กล่องแล้วกันนะครับ มีอะไรเนี่ย Kukri Knife Blue Steel นะ Print Stream นะ Case Harden นะ ชิวๆนะ แล้ว Headshot Tooth Fairy Tooth Fairy ครับ ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณมากครับ คุณ Flux Flex นะ NXZ 75 Medusa ครับนะน่าจะยังไม่เคยเปิดสร้างโดยคน C137 ครับนะราคา 7 เหรียญครับ มีโอกาสได้ Medusa ด้วยครับ 0.01% นะ แล้วก็ Lightning Strike Asimov อะไรก็ว่ากันไปนะครับ C137 ครับ ขอบคุณที่สร้างมาให้ฮะ NXZ 75 Medusa ครับ มาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ย Chromatic Aberration แล้วก็ Chrome Cannon ครับ ได้อยู่นะ ได้มา 34 เหรียญครับ ค่าเปิด 30 นะ เออ ได้ทุนคืนนะเมื่อกี้นะ อีกสักรอบแล้วกันนะครับ เออ เปิดแล้วได้ทุนคืนก็เปิดอีกสักรอบครับ มา เมดูซ่าครับโอ้โหหวังเยอะมากอะเมดูซ่าเนี่ย เฮ้ย อะไรอะอ๋อพอโอ้แว็บแรกตกใจนึกว่า Desert Hydra โอเค เกลือกันไปครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร Glove NXZ 12% เอาไหม <laughs> คือใครจะไม่อยากได้ครับคุณ C137 อีกแล้วนะ 12% เอาไหมครับ เอาดีครับ โอ้โห ถามมาได้ครับ ถุงมือครับนะคุณ C137 ครับ มาแล้วแล้วออกมาเป็นอะไรวะเนี่ยแอนเวิร์บครับสติกเกอร์ครับไหนถุงมือเนี่ยคุณ137เฮ้ยมันจะได้ไหมล่ะ ถุงมือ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 อยากได้ถุงมือไอเอ้ยกูโดนเกลียน <laughs> โอ้โหมันเกลียนกู เออไม่เป็นไร King Boy by Back Cool Down อีกแล้วนะครับนะ NXZ 10% Doppler Knife นะโอ้โหฟ้ามาเลยครับนะคุมธีมกันแบบนี้ครับสวยสุดคือ Gamma Doppler ครับคาลัมบิดนะน้ำเงินล้วนๆเลยครับนะ 10%ครับแล้วออกมาเป็น สติกเกอร์ครับ เกลืออีกแล้วครับนะกล่องพวกนี้มันเสี่ยงสูงไง เออ NXZ Let's Get It โอ้โหแพงโคตรโอ้โหแล้วโอกาสเกลือก็คือเยอะอยู่ด้วยนะกำไรจริงๆคือ 10% นะครับได้ของ1,000ไปเลยนะครับ NXZ Let's Get It ครับโดยคุณ7777นะครับมา 10% เท่านั้นครับที่จะได้ Butterfly 1,000 เหรียญครับ Butterfly โอ้โห100เหรียญได้ 0.01 Oh my god นักจะจัดอันนี้ NXZ 01 Cloud 9 ว่ะเย้เฮ้ยผมก็เด็ก Cloud 9 เหมือนกันนะเกลือสุดก็คือ Cloud 9 ห่วยๆนะดีหน่อยก็เป็น Cloud 9 ที่ดีขึ้นมานะครับแล้วก็ M41S Vapor Wave ด้วยนะเออผมมีอยู่แล้วดิเออเอาแล้วไปพูดอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิแม่งก็ไม่มาดิ เอออาบาครับคุณมูฮัมหมัดอีกแล้วครับกับ NXZ 01 Cloud 9 นะเอ้ยได้อยู่กำไร3ชิ้นครับนะที่เป็นชิ้นที่สวยนะได้ทุนคืนนะครับ NXZ Special Box โดยคุณเอเจนต์จกมก <laughs> โอเค อ่ะ7เหรียญครับมาเผื่อได้ M4A4 นะอันนี้ก็ได้อยู่นะ M4 วันนี้ก็เคยใช้นะครับมา ชื่ออะไรนะเออ Coalition ใช่ไหมเออโอ้โหแล้วออกมาโดนเลยครับรับไปเลยครับ NXZ Special โอ้โห 0.02 อ้าวกดผิดเผื่อกดอัปเกรดโทษทีโทษทีผม Muscle Memory เฮีย NXZ Special บันเบอร์เลยนะตรงนี้เอาอีกสัก2กล่องแล้วกันครับ Special NXZ Special Box ครับเออแล้วออกมาเป็น M4A4 จริงครับแต่ว่าเป็น Turbine ครับกล่องละ11เอ้ยตัวละ11เหรียญก็โอเคนะครับกลางๆนะ NXZ Red Fire ครับโดยคุณ Blueberry นะราคา43เหรียญนะครับโอกาสได้ Desert Hydra ครับถ้าได้มานี่หล่อจัดนะ Desert Hydra ครับต้องมาแล้วแดงๆแบบนี้ครับโอ้โหสายที่เราชอบนะแดงๆแบบนี้แล้วออกมาเป็น Off Wildfire ครับได้อยู่นะน่าจะไม่ขาดทุนนะ56เหรียญครับเออเอาเรื่องมาวันนี้เรามีไอเทมแค่4หน้าครับไม่ถึง4หน้าดีด้วย3หน้ากว่าๆนะครับเกลือเฮี้ยๆวันนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมมาอัปเกรดกันดีกว่าช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะ Desert Eagle ครับ Urban Rubble ครับดอกแรกวันนี้คูณ 1.5 ชิวๆครับ 62.314% แล้วก็ปลิ้นครับ โอ้โหเปิดมาไม่ดีอีกแล้วครับมาไม่เป็นไรนะครับนี่เลยเราคูณ2ก่อนเลยนะคูณ 1.5 มันไม่ใช่สำหรับเรานะผมลองมาหลายครั้งแล้วนะครับ See you later P250 ครับ Factory New ครับโอ้โห 45.279% ครับ แล้วหมุนมาอย่างนี้คูณ 2 ครับ ไปอีก โอ้โห แตก เอออ่ะคูณ5ซะหน่อยแล้วกัน เอาฤกษ์เอาชัยนะวันนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้คูณ 5 เลยนะ เออเอามา full stop ครับ MP7 ครับ 84.63 เหรียญนะครับ Factory New ครับ MP7 กระบอกนี้ โอ้โห ไม่มาครับ ไอ้เอ้ยไม่มาอีกแล้ว Undertow ครับ P250 ครับ 46.31 เหรียญครับ 42.989%ครับ แล้ว โอ้โห มึงปิ้นอีกแล้ว กูถามจริง วันนี้ยังตีไม่ติดเลยครับคุณผู้ชม ก๊อก Gamma Doppler ครับนะ phase 1ครับนะ 18.440%ครับ แล้วคูณ 5 ดอกนี้ คูณ 5 คูณ 5เฮียเลยเลยเด้โอ้โห กูจะบ้าคูณ 2 ก่อนแล้วกัน เอาคาวนางตีก่อนนะครับ Virtus Pro ครับ 2017 ครับ โอ้โห มันแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้ของมันแพง แล้วทำไมมันเลยอีกแล้ววะ <laughs> เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยแชท อะไรวะ เอาเรียกความมั่นใจก่อน เราต้องเรียกโมเมนตัมก่อนนะ StatTrak ครับ Blueprint ครับ USPS ครับ 42.18 เหรียญครับ อันนี้ติดให้กูเถอะ เฮ้ย ถามจริง กูถามจริง 1.5 ก็ไม่ติด เราต้องเล่นของใหญ่ละ Scarlet Shama ครับ Sport Scope ครับ 583.55 เหรียญครับ 47.134%ครับ คูณ 2 ดอกนี้ อย่าเลย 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 หยุด หยุด โอเค มาแล้ว อย่างน้อยก็คูณ 2 ดอกนี้ติดนะ โอเค โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย คือวันนี้ดวงอัปเกรดเป็นอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม ตีมาที่เพิ่งติดชิ้นเดียวครับนะ Cloud9 Holo ครับ แล้วดอกนี้คูณ 5 แน่นอนว่าไม่ติดครับ เอาดวงมาทิ้งก่อนไง เป็นเคล็ดลับ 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 นี่Redline ครับ StatTrak ครับ Field Tested ครับ 44.908%นะ แล้วหมุนมาอย่างนี้ โอ้โห คูณ 2 รอบนี้ไม่ติดอีกแล้วครับ อะไรวะBoreal Forest ครับ Paracord Knife ครับ 130 เหรียญครับ StatTrak ครับ 60.317%ครับ ต้องติดแล้วนะ เออมึงขยันแตกเหลือเกินวันนี้นะ หมายถึงมีด เออเอาเก็บติดครับท่านผู้ชม นี่Silk Tiger ครับ Well Worn มันแพงเหมือนกันนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้มันแพงขนาดนี้นะ 14.965%ครับ คูณ 2 ดอกนี้ไปอีก ไปอีก ไปอีก ได้อีกนะเนี่ยอ้ายกูถามจริง
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เฮียแตกยับ นี่เลยไอ้เฮีย Doppler Bayonet phase 2ครับ 1,165.23 เหรียญครับ มาอย่างนี้ได้แน่นอน ติด ติด ถึง 15 จุด เบอร์กูถามจริง อ่ะจบกันไปนะครับวันนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องนะก็มาเปิดกล่องคนดูกันก็สนุกมากนะครับดีใจขอบคุณทุกคนที่สร้างกล่องมาให้เราเปิดนะ ใครที่อยากให้เราเปิดกล่องไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้นะ มาสร้างกล่องได้นะครับในเว็บนี้นะ skin.club นะครับก็ต้องขอขอบคุณ skin.club อีกครั้งหนึ่งที่มาสปอนเซอร์เรานะครับนะคิดจะเปิดกล่องอัปเกรด battle ใช้ skin.club ใช้โค้ด NXZ01 นะครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับนะ มานะครับวันนี้ของแจกนี่เลยนะครับ Op Chromatic Aberration นะครับ Well Worn นะครับกระบอกนี้นะครับนะสุดสวยนะแจกไปเลยนะครับกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub ให้เราด้วยนะครับกด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ลงก็จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับนะฝาก NXZ ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ